เอ้า
สวัสดีครับผมโต๊ดน้ำทะลักครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาตะลุยที่ผาช้างศึกนะครับจังหวัดกาญจนบุรีตำบล วันนี้มีโชว์พิเศษครับจากทางบ้านนะฮะคุณเกียรตินิยมนะฮะ จากศาลายานะครับนกเพลิงแห่งศาลายาวันนี้ มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ฮะ เพิ่งจับได้เมื่อกี้นี้เองเป็นจักจั่นนะฮะจักจั่นเพศผู้นะเมื่อกี้พี่เขาบอกไปก็เดี๋ยวเรามาชมนะฮะการถ่ายทำสารคดียามดึกนะครับคุณเกียรตินิยมครับ ทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับวันนี้ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับวันนี้
ไปกินจักรยาน <laughs> ตัวผู้ต้องเด็ดอันนี้ก่อนนะครับ
เป็นปีกนะฮะ
มันจะมีแง่งเขียวๆนะต้องเอาออกครับ
มีแง่งมีแง่ง ยังเป็นๆอยู่เลยนะฮะยังร้องออนออนแอดแอดอยู่นะฮะ
ชูก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ชูครับซูมซูมเข้ามานี่ ยังไม่ตายนะฮะยังไม่ตาย ชัดเจนนะฮะ
วิธีกินต้องจับปีก
อืม รสชาติเป็นไงครับรสชาติ
มัน มันดีครับ
มันดีหรือว่ามันคาวมันยังไงมันขมหรือยังไง
ไม่คาวครับมันจะมันๆเหมือนแมลง
อ๋อมันเหมือนกินเลนะ กินเลเลย รสชาติคล้ายๆกินเลเลย อร่อย
อันนี้คือสดจากธรรมชาติ
นี่คืนนี้กินไป2ตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมีตัวที่3แล้วตัวที่4บินมาเกาะตีนเมื่อไหร่จับแดก ครับ กลับมาอีกครั้งนะครับผมโต๊ะน้ำทะลักนะครับวันนี้ตอนนี้เป็นช่วงเช้าแล้วนะครับก็เดินทางขึ้นมาที่ เนินเสาธงนะฮะแล้วก็มาเก็บบรรยากาศเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันต่อที่น้ำตกจอกกระดิ่ง ครับตอนนี้เรามาถึงน้ำตกจอกกระดิ่งแล้วนะครับ บรรยากาศโดยรวมเงียบสงบนะฮะนักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เป็นไงบ้างครับ
เย็นสบาย เย็นสบายดีมากเลย